เขาบอกที่สุดของคนเนี่ย คือการเป็นคนธรรมดาที่มีความสุข โอ้โหคำนี้โดนใจมากเลยนะ ที่สุดของคนคือการเป็นคนธรรมดาที่มีความสุขอันนี้ท่านววชิระเมธีท่านได้ แต่งไว้ประพันธ์ไว้เป็นคำธรรมะสั้นๆแล้วฟังแล้วกินใจความนะครับ ก็อยากญาติโยมนะก็ ให้เรามองเห็นความสุขที่เรามีนะ อย่างอาตมาก็เห็นความสุขตัวเองเนี่ยตัวเองเป็นพระเนี่ยอาจจะ ได้ไปสอนหนังสือสร้างรอยยิ้ม สร้างบรรยายกับผู้คน แล้วก็ได้มาพัฒนาตัวเองมีความสุขนะว่าสิ่งที่เรามีเนี่ยการเป็นพระของเราก็ได้สร้างประโยชน์ให้กับใครสักคนหนึ่งบนโลกนี้ เพราะชีวิตที่มีค่าคือชีวิตที่เกิดมา รับใช้ชีวิตเพื่อนมนุษย์ของท่านวออีกครับยืมคำท่านมาพูดนะ ชีวิตที่มีค่าคือการได้เกิดมารับใช้ชีวิตเพื่อนมนุษย์รับใช้เพื่อนมนุษย์ ก็คือทำประโยชน์ให้กับผู้คนนะ อย่างญาติโยมก็ แต่การทำประโยชน์ให้ผู้คนต้องเริ่มจากทำประโยชน์ให้ผู้คนรอบข้างก่อน แล้วก็นำไปสู่ผู้คนภายนอก